ฟืบตุ้มไปนะครับ อ่าอุ้ยมีเสียงระฆังด้วยโอ้โห จะสังเกตได้ว่าอ่าบนหัวของลิปโป้เนี่ยจะขึ้นเป็นรูปตากระพริบกระพริบเอาละครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง สิบ ที บี สิบ ทระไบนะครับแล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม TSX by Astronize นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทางด้านของเยาเล่าปี่นะครับเป็นรีวิวเบื้องต้นของ skill ของเขานะครับว่า skill ของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เลยนะครับเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่หมาดๆเมื่อ patch ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวละครจุติร่างสองเลยนะครับทางด้านของเยาเล่าปี่ตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าเข้มแน่นอนแล้วดูครับผมนะฮะปัญญาผมนี่ปาไปถึง สี่ร้อยหกสิบแปด แล้วถามว่าใส่อะไรนะครับแทบจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ เอส พี นะครับความเร็วว่องไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับก็มีผลพวงมาจากการใส่อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับดูนะฮะปัญญาเพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้โห อาวุธกระบี่คู่ชายหญิงบวกห้านะครับนี่ฮะหลักๆคือตรงนี้ครับผมนะครับและนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเวลยังห้าสิบห้าอยู่นะครับยังใส่ของสองดาวไม่ได้นะครับของสองดาวจะใส่ได้ตอนเวลหกสิบนะครับตอนนี้ก็ใส่หนึ่งดาวไปก่อนนะครับนี่ฮะมีอะไรก็ใส่ใส่ยัดยัดไปก่อนนะครับอ่ายังไม่ได้บวกยังไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือเดี๋ยวจะมารีวิว skill เบื้องต้นแล้วกันนะครับความเก่งของเขาอ่าว่า skill ของเขามีโกงมีอะไรอะไรยังไงหรือเปล่านะครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกับลิปโป้ก่อนเลยนะครับผมนะฮะว่า skill ของเขาจะโหดจะตึงจะเข้มข้นขนาดไหนนะครับทางด้านของเยาเล่าปี่ในจุติสองนั่นเองนะครับอ่าลองดูเลยนะครับ โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะลองแค่ skill ของเยาเล่าปี่นะฮะนี่ฮะ skill ที่หนึ่งนะครับระเบิดดาวตกนะครับอารมณ์เหมือนลูกตุ้มยักษ์ลูกตุ้มหนามนะครับอ่าใช้เป็นการโจมตีสาม unit นะครับอ่าใช้เก็บเลเวลได้ด้วยนะครับ skill นี้อ่าปาออกไปนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ที่สองของเขานะครับอ่าระฆังทองคุ้มกายนะครับอารมณ์เหมือนม่านคุ้มกันบวกกระจกนะครับอ่านี่ฮะเราสามารถเลือก unit ได้เลยว่าจะให้คุ้มกันใครนะครับเดี๋ยวลองเอาคุ้มกันตัวของเขาเองนะฮะนี่นะครับ อ่าอุ้ยมีเสียงระฆังด้วยโอ้โห นี่นะครับเป็นระฆังทองนะครับควบมาแบบนี้นะครับนะฮะเป็นการอ่าป้องกันนะครับเป็นบาอารมณ์เหมือน barrier ป้องกันนั่นเองนะครับอ่ะมาดู skill ที่สามนะครับสะเทือนไร้ขอบเขตนะครับอ่า skill นี้นะครับจะเป็นการโจมตีเดี่ยวเป็น skill สายเวทธาตุดินนั่นเองนะครับโจมตีแบบนี้เลยตูม นี่นะครับโอ้โห นะฮะเป็นการทำ damage เดี่ยวนะครับ skill ที่สามนะครับทวน skill ที่สี่นะครับเหินปลาเป็นอมตะนี่นะครับเป็น skill ทีเด็ดที่ได้มาจากการอัพอาวุธต้องบวกหนึ่งก่อนนะครับถึงจะได้ skill นี้มานะครับอาวุธของอ่าตัวเขาเองนะครับอาวุธประจำตัวนะครับอ่า skill นี้นะครับลองใช้ดูนะครับนี่นะครับปูมเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยอ่ะอ่ะตะกี้เห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวจะลองมาสู้ใหม่ดูนะครับจะเริ่มจาก skill เหินปลาเป็นอมตะเลยนะครับ skill ulti ของเขานั่นเองนะครับอ่ะลองใช้ดูนะครับฟืบตูมไปนะครับอู้เรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าอ่าบนหัวของลิปโป้เนี่ยจะขึ้นเป็นรูปตากระพริบกระพริบอยู่นะครับอารมณ์เหมือนตอนเนี้ยเขาจะโดนยั่วยุนะครับอารมณ์เหมือนโดนยั่วยุจากทางด้านของเยาเล่าปี่นะเนี่ยฮะเขาจะโจมตีแต่ unit เยาเล่าปี่ตัวเดียวเลยนะครับแล้วโจมตีเป็นธรรมดาด้วยนะครับนี่ฮะไม่ใส่ skill ด้วยนะครับอ่าจะโจมตีธรรมดานะครับประมาณกี่ turn ฮะเดี๋ยวลองดูครับตะกี้สอง turn ละอ่าสาม turn นะครับโดนยั่วยุสาม turn แล้วยังมีต่อนะครับ turn ที่สี่ฮะ อ่าดูนะครับโหดมากนะครับโอ้โหโดนยั่วยุไปถึง สามถึงสี่ turn เลยนะครับทางด้านของลิปโป้นะครับโอ้โหนะฮะอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้ combo กับ skill ระฆังทองจะเป็นยังไงครับนะฮะใช้ skill ระฆังทองก่อนนะครับปั๊บอ่าคุ้มกันก่อน ปึ้งเรียบร้อยนะครับระฆังทองคุ้มกันเสร็จต่อไปนะครับเราจะใช้เป็นทางด้านของ skill ยั่วยุให้เขามาตีอ่าตรงที่มีระฆังทองอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า skill ยั่วยุนะครับปึ๊บตุ้ม นี่นะครับจะขึ้นลูกตานะครับอ่าแล้วตีไม่เข้านะครับโดนยั่วยุฮะ แล้วคิดดูครับ skill ที่สี่ของเขานี่คือโดนถึงหก unit เลยนะครับโดนถึงหกตัวเลยนะครับเป็นการยั่วยุแบบหมู่เลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับโดนยั่วยุแบบหมู่เลยนะครับอีกทีครับฟืบตุ้ม นี่นะฮะ นะครับโดนยั่วยุอีกนะครับดูฮะแล้วก็เหมือนจะเลือดลดด้วยนะนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับมีอ่าเอฟเฟกต์จากการโจมตีบาดเจ็บด้วยนะฮะ นี่นะครับอ่าเห็นไหม นะครับคือถ้าใส่ระฆังทองหรือว่าถ้าใส่ม่านคุ้มกันจากตัวหลักของเราเนี่ยนะครับให้ตัวขุนพลเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสบายสบายนะครับนี่ฮะโอเคผมสำหรับทางด้านของ skill เหยาเล่าปี่นะครับทั้งสี่ skill ก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของกิจกรรมอ่าได้รับเหยาเล่าปี่เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตัวนี้แล้วก็ยังไม่ได้อาวุธของเขานะครับโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับผมบอกเลยนะว่าถ้าเล่นทุกวันก็น่าจะมีโอกาสได้กันทุกคนนะครับโดยการที่เข้าไปที่สวัสดิการนะครับแล้วก็ลองเลื่อนหาดูนะครับนี่ฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะไอเทมกิจกรรมของเขานะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับการได้รับไอเทมหรือว่าการได้รับอาวุธของเขานะครับสุ่มทุกๆยี่สิบครั้งจะได้อาวุธของเหยาเล่าปี่มาหนึ่งชิ้นนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นท่าของกระบี่คู่ชายหญิงนะครับของเหยาเล่าปี่นะครับส่วนทางด้านของตัวละครของเขานะครับหรือว่าม้วนคัมภีร์ของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับทุกๆการสุ่มขุนพลห้าสิบครั้งนะครับก็จะได้ทางด้านของตัวละครเหยาเล่าปี่มาเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับนะฮะทางด้านของอ่าการที่จะได้อาวุธแล้วก็การที่จะได้ตัวละครของเขานะครับซึ่งอารมณ์เหมือนการันตีครับเนี่ยฮะนะครับสุ่มห้าสิบครั้งได้นะครับอ่าอันนี้สุ่มยี่สิบครั้งได้แต่ในระหว่างที่เราสุ่มยี่สิบครั้งหรือว่าห้าสิบครั้งเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละครหรือว่าได้ทางด้านของอาวุธเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ได้สองต่อกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เล่นทุกวันนะครับลองเปิดเปิดดูนะครับได้อ่าตั๋วสุ่มขุนพลมาฟรีตั๋วสุ่มทางด้านของอาวุธมาฟรีก็มาลองสุ่มสุ่มดูนะครับสะสมกันไปตรงนี้แล้วก็มีโอกาสได้กันทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดส่งหัวใจให้ทุกดวงแล้วก็กดติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ